สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบูรณาการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ ช่วงนี้นะครับนะผมอยู่ต่างจังหวัดบ่อยนะครับนะไม่ค่อยได้เข้ากรุงเทพเลยนะครับนะเป็นเพราะว่าอะไรครับเป็นเพราะว่าอากาศต่างจังหวัดดีกว่ามากเลยนะครับ เวลาดูนะข้อมูลนะครับการคาดการณ์นะครับเรื่องของอากาศนะครับโดยเฉพาะฝุ่น PM 2.5 เนี่ยโอ้เห็นแล้วนี่ เมืองหลวงกรุงเทพมหานครนะเป็นเขตส้มและแดงนะครับนะที่ผมพักอาศัยอยู่นะก็โชคดีว่าช่วงนี้ นะครับก็มีการ เขาเรียกอะไรนะครับ จำกัดการเดินทางนะครับทำให้ผมตัดสินใจถูกนะครับในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะมาทำธุระที่ต่างจังหวัด ก็เลยอยู่ที่ต่างจังหวัดเลยนะครับก็มีสถานที่นะที่ถ่ายรูปมาให้ชมกันนะครับหลายคลิป ว่าเป็นที่ที่มันดูร่มรื่นนะครับสบายตานะ มีธรรมชาตินะครับมีอากาศนะมีแสงแดดมีท้องฟ้ามีต้นไม้นะครับสำหรับผมแล้วสถานที่เหล่านี้นะครับผมเรียกว่าเป็นสัปปายะสัปปายะก็คือที่ที่อยู่เรารู้สึกสบายนะดูเรารู้สึกว่าโล่งนะสบายตา สบายใจนะครับวันนี้จึงชวนมาคุยกันว่าสูดลมหายใจเข้าได้สุดปอดอย่างสบายกายนะครับเพราะว่าที่นี่ ฝุ่น PM 2.5 น้อยกว่ากรุงเทพครึ่งหนึ่ง นะครับเรานึกถึงว่า ถ้ากรุงเทพเนี่ยนะฝุ่น PM 2.5 เข้าสู่โซนนะที่เป็นอันตรายต่อร่างกายเนี่ยนะครับ ก็คือ50กว่านะครับ ที่นี่นะครับก็ครึ่งหนึ่งครับนะของกรุงเทพ นะครับเพราะฉะนั้นอยู่ตรงนี้ต้องบอกว่าสูดลมหายใจเข้าได้สุดปอดนะอย่างสบายกาย นะรู้สึกว่า อากาศสดชื่นกว่า นะครับรู้สึกว่าบรรยากาศนะครับความเย็นสบายนะครับดีกว่าเพราะว่า อยู่ทางตอนเหนือขึ้นมาของกรุงเทพมหานครนะครับ นอกจากนี้เนี่ยนะครับ เมื่อเราสูดลมหายใจเข้าได้สุดนะครับปอดนะอย่างสบายกายแล้วเนี่ยนะครับเวลาเราผ่อนลมหายใจออกมันสุดปอดเหมือนกัน เราก็มีความสบายใจนะครับที่มีความสบายใจเป็นเพราะว่าที่ ดูแล้วสงบนะที่ที่ดูแล้วทำให้เรารู้สึกว่าปลอดโปร่งนะโล่งนะที่แบบนี้นะครับในพุทธศาสนาเรียกว่าเป็นสถานที่สัปปายะสัปปายะก็คือดูแล้ว มัน ไม่ทำให้เกิดความวุ่นวายใจนะนั่นคือความเป็นธรรมชาตินะครับของพืชของต้นไม้ นะของน้ำของท้องฟ้านะครับของพระอาทิตย์เนี่ย มันทำให้ใจเรารู้สึกว่ามันมีความสงบลงนะครับลดความวุ่นวายนะครับได้ สถานที่เหล่านี้เรียกว่าสัปปายะนะเหมาะกับการเขาเรียกว่าทำสมถะภาวนานะคือการทำจิตให้สงบ นะครับแล้วก็บางครั้งนะครับลมเย็นๆพัดมาสัมผัสกาย นะจิตเราก็เห็นนะครับลมพัดมาแปรปรวนไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป บางทีภาพที่เข้ามาทางตานะครับเสียงที่เข้ามาทางหูนะครับสลับไปมานะขับกล่อมจิตใจเรานะครับไม่ว่าจะเป็นรูปเสียง นะครับผัสสะสัมผัสที่เข้ามากระทบกายนะครับ นะมันทำให้เราเห็นนะครับการเปลี่ยนแปลงนะความแปรปรวน นะความที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่มีสิ่งใดที่เราจะสามารถยึดถือ นะเอามาถือครองเป็นของเราได้เลยนะครับลักษณะแบบนี้นะครับผมถือว่า เป็นสิ่งที่เวลาเราผ่อนลมหายใจออกสุดเนี่ยนะครับเรารู้สึกว่าสบายใจ เพราะมันมีความปล่อยวางทิ้งนะในสิ่งที่ มันออกไปพร้อมกับลมหายใจนะครับแล้วก็สูดลมหายใจเข้ามาใหม่ ด้วยอากาศที่บริสุทธิ์นะครับนะด้วยความร่มรื่นนะเป็นสัปปายะ นะครับเวลาเราสูดลมหายใจเข้าได้สุดปอด ก็รู้สึกว่ากายนะครับได้สิ่งดีๆเข้าไปนะครับมีปริมาณของฝุ่น PM 2.5 นะไม่อยู่ในโซนอันตรายนะครับเหมือนอย่างในเมืองหลวงซึ่งก็แปลกดีนะครับช่วงนี้นะทั้งโควิด -19 ระบาดนะครับทั้งฝุ่น PM 2.5 นี้ระดมเหมือนเข้ามาโดยเฉพาะในเขตเมืองนะครับในที่อยู่หนาแน่น นะครับอย่างกรุงเทพมหานครนะครับตอนนี้ผมอยู่ต่างจังหวัดนะอยู่เหนือกรุงเทพมหานครขึ้นมา1คืออากาศเย็นสบายนะครับ2คือฝุ่น PM 2.5 น้อยกว่า นะครับกรุงเทพประมาณครึ่งหนึ่ง นะครับเวลาสูดลมหายใจเข้าได้สุดปอดก็รู้สึกว่าสบายกายนะครับเพราะได้รับความสดชื่นอากาศสดชื่นนะเข้าไปสู่ร่างกาย นะครับขณะที่ผ่อนลมหายใจออกนะก็สัมผัสเข้ากับธรรมชาติความร่มรื่นนะครับของธรรมชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นลมที่เย็นสบายนะครับภาพ ทัศนียภาพนะครับที่เกี่ยวเรื่องของน้ำนะที่ดูร่มรื่น เห็นใบไม้พัดไหวนะครับเห็นลมสัมผัสต้องกายนะครับจิตเราเห็นนะความเปลี่ยนแปลงนะความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นะครับสิ่งใดเกิดได้สิ่งใดดับได้สิ่งนั้นไม่ใช่เรานะครับแม้แต่การรับรู้ของเรานะผ่านทางประตูทั้ง6ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจความนึกคิดนะครับ มันมีความเกิดแล้วก็ดับก็แน่นอนครับสิ่งใดที่เกิดและดับ เราไปห้ามมันเกิดก็ไม่ได้ห้ามมันดับก็ไม่ได้สิ่งนั้นอย่าเรียกว่าเป็นเราเป็นของเราได้อย่างไรนะครับอันนี้คือสาระสำคัญนะครับในคลิปนี้ คือต้องให้ ต้องการให้ทุกท่านเนี่ยนะครับนะรู้จักนะเจริญเขาเรียกว่าจิตนะครับให้ก้าวหน้าไปทั้งสมถะ และวิปัสสนานะควบคู่กันไป จะสามารถลดความฟุ้งซ่าน ลดความวุ่นวายนะภายในจิตใจได้ที่ไปกระทบเข้ากับรูป นะเข้ากับเสียง นะของข่าวสารต่างๆนะภายนอกที่เกิดความวุ่นวายในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการระบาดนะครับนะของโควิด -19 หรือเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจปากท้องนะครับ ที่รายได้หดหายนะครับที่มีผลกระทบ หนี้สินที่เพิ่มพูนมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านนะยิ่งเห็นสิ่งต่างๆวุ่นวายนะครับเรายิ่งต้องหาความสงบเข้าสู่จิตใจนะครับด้วยการเจริญนะครับสมาธินะ สมถะก็คือสมาธินั่นแหละครับนะก็คืออยู่ในคำบริกรรมนะพุทโธพุทโธนะครับ เราบริกรรมอย่างนี้นะครับหายใจเข้าก็พุทหายใจออกก็โธบริกรรมอยู่อย่างเงี้ยนะครับให้จิตอยู่อารมณ์เดียวนะอยู่กับปัจจุบันนะความวุ่นวายโลกนะความวุ่นวายต่างๆนะที่ผู้คนนะครับนะสร้างขึ้นทำขึ้น นะทั้งวิกฤตสาธารณสุขวิกฤตโควิด -19 วิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยนะครับนะมันก็จะ ค่อยๆคลายไปจากจิตนะครับพอมันเกิดความสงบหลังจากนั้นนะเราก็รู้เห็นตามที่มันเป็นจริงว่าอะไรเกิดได้อะไรดับได้ นะครับมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรานะครับแต่ทุกอย่างในโลกย่อมเกิดมีมาแต่เหตุ ดังนั้นเราก็พยายามใช้สติปัญญามากขึ้นในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับเพราะว่าถ้าเราปรารถนาผลที่ดีเราต้องทำเหตุให้ดี เหตุที่ดีในพุทธศาสนาก็คือทานศีลสมาธิปัญญานะครับเพราะฉะนั้นถ้าจิตไม่สงบแล้วไม่มีสมาธิแล้วปัญญามันก็เกิดขึ้นไม่ได้ ก็เกิดมีแต่ความวุ่นวายใจความเครียดความวิตกกังวล นะครับ ความสับสนแค่นั้นเอง นะครับซึ่งเขาเรียกว่าขาดทุนนะทั้งด้านของ ความสุขทางกายนะครับแล้วก็ขาดทุนนะทั้งเรื่องของความสุขความสงบภายในจิตใจนั่นเองนะครับนะจึงมาชวนคุยกันในคลิปนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้โลกวุ่นวายข้างนอกเนี่ยโลกวุ่นวายหนอโลกวุ่นวายหนอนะครับพระพุทธเจ้าก็ตรัสสอนว่ามาที่นี่สิไม่วุ่นวายทำไมถึงไม่วุ่นวายครับ เพราะเรื่องข้างนอกเราควบคุมไม่ได้ นะความวุ่นวายความปั่นป่วนนะในวิกฤตสาธารณสุขโควิด -19 วิกฤตเศรษฐกิจการเงินเนี่ยนะเราควบคุมเหตุปัจจัยภายนอกไม่ได้นะครับแต่เราสามารถสร้างเหตุปัจจัยนะที่อยู่ภายในจิตใจเราได้นะครับด้วยการเจริญสมาธิก็คือสมถะ นะครับแล้วก็การเจริญปัญญาก็คือวิปัสสนานะครับ นี่คือคำสอนในพุทธศาสนานะครับนะว่าเราทำอย่างไรดีนะถึงสูดลมหายใจเข้าได้สุดปอดอย่างสบายกาย ก็หาสถานที่สัปปายะนะที่ที่รื่นรมปลอดภัยนะครับจากฝุ่นอันตรายต่างๆนะครับแล้วก็เราจะผ่อนลมหายใจ นะครับออกสุดให้ปอด นะให้สบายใจได้อย่างไร ก็ต้องรู้จักเจริญสมถะและวิปัสสนาปล่อยวางนั่นเองนะครับ ใครชอบนะครับฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถส่งติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตาม และสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ